สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพบกับผมในช่อง zystem นี้ครับปัญหาดราม่าครั้งใหญ่ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับน้องคนหนึ่งชื่อน้องเก้านี่คือปัญหาดราม่าครั้งใหญ่หลายๆคนติดตามเรื่องนี้แล้วก็มีการต่อว่าโดนด่าว่าเยอะมากทั้งสองฝั่งแต่ตอนนี้กระแสเหมือนตีไปทางเจนนี่โดนว่าเยอะมากแล้วเจนนี่ก็พยายามจะออกมาชี้แจงฮะเราจะเห็นได้ชัดว่าปัญหาเหล่านี้มักจะเกิดกับพวกค่ายที่กึ่งจะเป็นค่ายบันเทิงกึ่งจะเป็นค่ายเพลงอะไรเงี้ยซึ่งจะออกแนวเหมือนค่ายเพลงธุรกิจครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ก็เขาก็พยายามปั้นให้มันดูใหญ่ขึ้นมันจะเกิดขึ้นแบบนี้นั่นเพราะว่าเงินปัญหาคือเงินมันได้มาง่ายกว่าถ้าสมัยก่อนมันก็ต้องแบบทำเป็นจริงจังค่ายเพลงถูกไหมฮะแต่อันนี้คือไม่ต้องไงไม่ต้องเป็นค่ายไม่ต้องจดทะเบียนอะไรมากก็เริ่มจากเพลงเพลงเดียวเขาดังเพราะเพลงเพลงนั้นเพลงเดียวโดยที่เขายังไม่ได้เป็นค่ายแต่แรกเพลงนั้นทำให้เขาบูมมากนั่นก็คือส่วนหนึ่งคือเพราะชื่อนั่นแหละเอาง่ายๆผมฟังเพลงนั้นเพราะว่าชื่อเคยฟังนะแล้วเคยไปคอมเมนต์ผมก็เพิ่งรู้นะพอย้อนกลับไปดูอ้าวผมเคยไปคอมเมนต์ชมเขานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็เริ่มจากตรงนั้นกลายเป็นว่าเงินมันได้มาง่ายพอได้มาง่ายเสร็จคนที่อีกฝั่งที่เป็นคนที่ร่วมวงร่วมช่วยอะไรเงี้ยเขาก็มองว่าเฮ้ยได้มากแล้วทำไมไม่แบ่งกันเลยทั้งที่มันต้องได้เยอะถูกไหมฮะมองว่าในมุมของตัวเองตัวเองก็ต้องได้เยอะสิแต่อีกมุมก็มองว่าก็คุณอ่ะคุณไม่ได้ช่วยอะไรมากคุณก็แค่มาร้องแล้วดูทีมถ่ายทำเป็นของฉันทีมตัดต่อฉันเป็นคนคิดเนื้อเพลงฉันเป็นคนคิดทำนองเพลงแล้วก็ทีมงานอื่นเป็นของฉันหมดคุณมาแค่คนเดียวอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเออต่างคนต่างคิดในมุมของตัวเองอย่างเดียวแล้วก็เข้าใจว่าเงินมันได้เยอะกลายเป็นว่านั่นแหละก็เป็นความขัดแย้งส่วนหนึ่งกับค่ายซึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีปีที่แล้วมีดราม่าหนึ่งคุณออ่างที่เรารู้กันดีก็ตอนนั้นก็ดังมากเขาเรียกว่ามีการโกงค่าตัวหรืออะไรแล้วแต่ก็เกิดการแย้งกันไปแย้งกันมาปัญหาก็คือคือทั้งหมดเนี่ยปัญหาจริงๆไม่ได้เกิดจากประชาชนไปขุดนะฮะปัญหาคือเขาแย้งกันไปแย้งกันมาเองแฉกันไปมาจนประชาชนรู้จนออกมาแล้วถามว่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากอะไรล่ะทำไมต้องมีความขัดแย้งปัญหาทั้งหมดก็คือเงินเงินคำเดียวเพราะว่าเงินเพราะทุกคนต้องหาเงินถูกไหมกลายเป็นว่านั่นแหละมีความขัดแย้งกันและสุดท้ายเขาก็ต่างคนต่างพยายามออกมาแก้ต่างแต่ก็ผมว่าเขาควรออกมาพูดความจริงดีที่สุดเพราะว่ามันสำคัญมากบางทีก็ถามว่าเออประชาชนจะไปยุ่งอะไรเขาทำไมในเมื่อมันเป็นเรื่องของเขาเราก็ไม่มีสิทธิ์ผมจะไปยุ่งเขาทำไมคือมันก็ควรจะยุ่งเพราะว่าเขาทำบันเทิงเขาทำเกี่ยวกับเพลงอะไรเงี้ยซึ่งใครจะเป็นคนหาตังค์ให้เขาล่ะก็คือประชาชนคนทั่วไปเนี่ยแหละเข้าไปดูให้ยอดวิวเกิดเป็นร้อยล้านได้คือประชาชนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเขาควรจะชี้แจงกับประชาชนไม่งั้นนี่คือตัวชี้เป็นชี้ตายเลยนะว่าอนาคตเขาจะรุ่งหรือจะดับถ้าไม่มีประชาชนดูนั่นคือดับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ดูคลิปเขาคือเด็กทั้งนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ดูเออเพลงอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นมีเด็กมอต้นอะไรประมาณนั้นเหมือนคอนเสิร์ตก็มอต้นไปดูอะไรเงี้ยก็ทำให้ถ้าเด็กๆเขาไม่ชอบมันก็จะเกิดเป็นก้อนใหญ่ว่าเออจะเลิกดูอะไรประมาณนั้นมันก็เป็นพลังที่มหาศาลเหมือนกันก็ต้องพูดต้องคิดให้ดีอ่ะพยายามพูดความจริงดีที่สุดดราม่ามันไม่ได้เริ่มต้นจากเรื่องนี้ฮะดราม่าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นไม่กี่อาทิตย์ก่อนก็คือเจนี่เนี่ยเอากระดาษทิชชู่ไปซับเหงื่อของนักร้องของค่ายเพลงเขาตอนที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ซับเสร็จก็ไปเหมือนไปโดนเป้าอะไรเขาไม่รู้แล้วก็โยนลงไปให้ผู้ชมซึ่งผู้ชมถ้ามองลงไปส่วนใหญ่ก็คือเด็กเด็กมอต้นอ่ะก็กรี๊ดๆกันฮะก็ไม่รู้อะไร แต่พอภาพนี้มันเผยแพร่ออกลงสู่ Facebook สู่สาธารณชนคนก็เริ่มไม่พอใจว่าเฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิดคนเขากำลังกักกันกำลังทำมาตรการให้มันดีเพื่อไม่ให้แพร่ไปสู่คนอื่นอีกนี่ก็มาซับเหงื่อแล้วถ้าเหงื่อเขามีโควิดทำยังไงแล้วทำไมผู้ชมมองไปข้างล่างเด็กๆทำไมเขากองกันเต็มเลยไม่มีเว้นระยะห่างไม่มีใส่หน้ากากอะไรเลยนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่มากทำให้ตอนนั้นโดนดราม่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่โดนต่อว่าเยอะมากพอหลังจากนั้นผ่านมาก็เริ่มมีการออกมาแฉละแฉคุณเจนนี่ว่ามีการโกงค่าตัวเด็กมีเพจเพจนึงออกมาแฉซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้ดังมากขนาดนั้นแต่พอคุณเจนนี่ตอบโต้เท่านั้นแหละมันก็เริ่มดังจุดเริ่มต้นก็คือเริ่มจากเพจเพจหนึ่งชื่อเพจตลาดล่างอัปเกรดนะฮะออกมาโพสต์ว่าเนี่ยเขาได้ข้อมูลมาว่าเนี่ยโกงมีการโกงค่าตัวเด็กเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งใน Facebook ในเพจของเพจนั้นเลยทำให้ตอนนั้นเนี่ยมีคนไปถล่มเจนี่เยอะมากเพราะว่าถึงเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้บอกค่ายเพลงนะเขาเหมือนพูดก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าจะเป็นค่ายนู้นค่ายนี้อย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้บอกแต่คือรูปตรงนั้นเขาชัดมากเขาไปรูปเหมือนเป็นโปสเตอร์ที่ของเพลงเพลงนั้นอะของเพลงที่ดังเพลงนั้นสามร้อยกว่าล้านวิวทำให้คนก็รู้แหละว่าใครและดราม่านี้ก็คือดราม่าของคุณเจนนี่ที่ตอนนี้อยู่ในวัย ยี่สิบห้า ปีกับเด็กชายคนหนึ่งที่เข้าไปร่วมร้องเพลงใน เอ็ม วี นั้นในวัย สิบเจ็ด ปีก็คือน้องเก้านี่เองเขาก็มีปัญหากันก็คือเรื่องค่าตัวเนี่ยแหละออกมาแฉคนก็พอโยงได้แหละพอมีดราม่าขึ้นมาแน่นอนว่าสองฝั่งต้องออกมาชี้แจงเพื่อให้ประชาชนออกมาดูว่าเออเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แน่นอนผมก็ต้องนำมาวิเคราะห์เอามาประกอบกันให้เข้าใจว่ามันเป็นยังไงฮะเริ่มต้นก็คือเจ้าของค่ายเนี่ยคุณเจนี่ก็ออกมาโพสต์ยาวเหยียดก็บอกว่าค่ายเขาเนี่ยไม่เคยไปโกงค่าตัวใครแล้วก็เคยชวนน้องเนี่ยมาเข้ามาในค่ายแต่น้องก็ไม่เข้ามาอันนี้ก็น่าเสียดายแล้วก็บอกว่าคุณพ่อของน้องเนี่ยของเด็กชายเคยโทรมาทวง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ปฏิเสธไปบอกว่าไม่ได้นะเพราะไม่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็บอกว่าคุณพ่อของน้องเนี่ยพูดจาไม่ค่อยดีนักทำให้ตัวเองก็บอกไปอย่างนั้นแหละก็เหมือนไม่พอใจสิ่งที่คุณพ่อพูดหลังจากนั้นก็ได้โอนเงินไปให้น้องอีก สองหมื่น บาทแต่แล้วน้องก็บอกไม่สบายใจไม่รับก็เลยโอนคืนมาทำให้เขาก็ทำอะไรไม่ได้ก็อ่ะโอเคไม่เอาก็ช่างส่วนเรื่องการร่วมงานเนี่ยคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยก็ชวนน้องมาไม่ได้เพราะว่าค่าตัวน้องแพงเจ้าภาพสู้ไม่ไหวมีค่าเดินทางจากกรุงเทพเพื่อไปพัทลุงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไหวก็เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยได้ร่วมงานกันแต่ก็ไม่ใช่จะไม่มีฮะงานรีวิวเนี่ยเคยให้น้องไปเต็มๆงานรีวิวเขาให้ไปแสนหนึ่งนะฮะโดยที่ขายงานให้น้องไปเลยให้น้องไปรับเองเต็มๆโดยที่ไม่ผ่านค่านายหน้าทั้งนั้นเขาก็ว่าก็เคยช่วยกันนะไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างเดียวเลยแต่สิ่งที่เขาไม่พอใจที่สุดคือการที่ผู้ใหญ่เนี่ยไปให้ข้อมูลกับเพจตลาดล่างอัปเกรดเพจนี้ก็เขามองว่าคุณเจนนี่ก็มองว่าเพจนี้เนี่ยคอยโจมตีตัวเองอย่างเดียวเป็นเพจที่ไม่เป็นธรรมนะเน้นเล่นแต่ตนเองทำให้ว่าอาจจะเป็นช่องว่างที่ทำให้ผู้ใหญ่ของน้องเนี่ยไปให้ข้อมูลเพื่อให้โจมตีตัวเองต่อเนื่องแต่เขาก็บอกว่าน้องเก้าเป็นเด็กน่ารักเท่าที่ผมเข้าใจก็คือเขาพยายามมองว่าน้องเก้าไม่ใช่คนหาเรื่องน้องเก้าพยายามจะจบเรื่องนี้แต่ผู้ใหญ่ไม่จบประมาณนั้นผู้ใหญ่ก็พยายามจะให้ข้อมูลพยายามจะพูดพยายามจะต่อว่าข้อมูลของคุณเจนนี่ก็ประมาณนี้โดยที่เขาก็มีแคปหน้าจอ screenshot มาเป็นข้อมูลที่แชทกันทีนี้พอฝั่งเจนนี่เขาโพสต์ออกมาเป็นโพสต์จบเสร็จ ฝั่งของเด็กชายเนี่ยเขาก็ออกมาไลฟ์ถ่ายทอดสดชี้แจงในกรณีของเขาเองเพราะว่าเขารู้สึกไม่สบายใจมากที่คุณเจนนี่ไปพูดแบบนั้นทำให้คนเนี่ยไปต่อว่าพ่อของเด็กชายเขาก็พยายามจะชี้แจงเยอะมากเขาก็มีการเตรียมข้อมูลมีปริ้นข้อมูลออกมาให้ทุกคนได้ดูกันน้องชายเขาก็บอกอย่างแรกเลยคือเจนนี่เนี่ยเขาเคยให้มาหมื่นหนึ่งก่อนก่อนที่เขาจะให้อีก สองหมื่น ตามมานะอันนั้นคือครั้งแรก หนึ่งหมื่น บาทก่อนที่เพลงจะเริ่มซึ่งก็ถือว่าดีมากเขาก็บอกว่าเขาภูมิใจนะที่คุณเจนนี่ให้มาแต่อันนั้นก็บอกเป็นค่าเดินทางค่าขนมทำให้เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรว่าคิดว่าก็คงเป็นค่าเดินทางอย่างเดียว หลังจากนั้นก็มีการเอาไปซื้อเสื้อผ้าเอาไปจ่ายค่าโรงแรมเสื้อผ้า หกพัน โรงแรมอีก หกพัน แต่เมื่อว่าเขาขาดทุน สองพัน นะ ให้มันหมื่นเดียวแต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เพื่อไปถ่าย เอ็ม วี นั้นเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนี่ก็คือจุดแรกละส่วนเรื่องการแบ่งค่าตัว เจ็ดสิบ สามสิบ ก็คือน้องชายเขาจะได้สามสิบเจนนี่ก็จะได้เจ็ดสิบอันนี้เจนนี่ก็พยายามทำเหมือนไม่รู้เรื่องมีการส่งเอกสารไปแล้วก็ทำไม่รู้เรื่องแต่พอได้พูดคุยกันน้องชายเขาก็บอกว่าได้พูดคุยกันว่า เจ็ดสิบ สามสิบ นะเจนนี่ก็บอกว่าเฮ้ยเพลงนี้ไม่ใช่เพลงของน้องนะเพลงนี้เป็นเพลงของน้องสาวพี่ก็คือคุณลิลลี่ ไม่ใช่เป็นของน้องเพราะฉะนั้นมันจะแบ่งแบบนี้ไม่ได้แล้วก็อ้างว่าไม่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกก็ทำให้เขาก็ไม่ค่อยพอใจหลังจากนั้นพ่อของน้องชายเนี่ยก็ได้โทรไปทวงเรื่องของ เจ็ดสิบ สามสิบ ที่เคยตกลงกันไว้ว่ารายได้ของ เอ็ม วี เนี่ยจะแบ่งกันก็โดนตีกลับบอกว่าไม่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วคุณพ่อต้องการเท่าไหร่ก็ออกแนวเหมือนไม่ค่อยพอใจหลังจากนั้นโอเคพอวางสายกันเสร็จเจนนี่เขาก็ได้โอนไป สองหมื่น บาทเข้าไปให้น้องชายเนี่ยแหละทีนี้น้องชายก็ไม่สบายใจก็เลยขอโอนคืนดีกว่าไอ้สองหมื่นนี้เพราะว่าทำไมไม่โอนตั้งแต่แรกทำไมไม่ให้ตั้งแต่แรกแต่มาให้ตอนนี้มาให้ตอนที่โดนพ่อทักท้วงมีปัญหากันถึงได้โอนให้ก็เลยไม่สบายใจเลยขอโอนคืนฮะแถมยังเคยทำหนังสือทวงไปแล้วแต่เขาไม่ตอบกลับอะไรเลยหนังสือเอกสารที่ส่งไปเพื่อไปทวง เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทีนี้พอไม่ได้ เจ็ดสิบ สามสิบ เสร็จน้องชายเขาก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมของงั้นผมขอเอาเพลงเนี่ยไป cover หรือเอาเพลงไปทำเป็นเวอร์ชันของผมเองนั่นแหละอาจจะไม่ใช่ cover อาจจะเหมือนเป็นเจ้าตัวเลยแต่เป็นเวอร์ชันผู้ชายเวอร์ชันตัวเขาเองอย่างเดียวอันนี้ก็ถูกเจนนี่ปฏิเสธนะอันนี้เจนนี่ก็มองว่าเจ้าของค่ายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเพลงนั้นเพราะฉะนั้นก็ให้ไม่ได้นะแต่จริงๆแล้วอันนี้ก็ถูกต้องนะถ้ามองในมุมนี้เจนนี่ถือว่าก็ใช่เขาเป็นเจ้าของเพลงเขามีสิทธิ์เด็ดขาดเขาเป็นคนแต่งเพลงเป็นคนแต่งทำนองเนื้อร้องเป็นคนคิดอะไรเงี้ยเป็นคนคิดชื่อเพลงซึ่งมันก็คือจุดเริ่มต้นตรงนี้อะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เพลงนี้ก็อาจจะไม่ได้โด่งดังก็ได้ตามมาอีกเรื่องก็คือเรื่องของการให้ค่าตัวห้าร้อยบาทในแต่ละรายการที่ไปสัมภาษณ์ตอนแรกเขาก็ไม่ได้พูดว่ารายการไหนแต่พอมีคนถามว่าเออรายการไหนก็บอกมาเขาก็เลยตอบเป็นตัวอักษรตัวหนังสือว่าเนี่ยรายการเหล่านี้แหละ เขาได้ห้าร้อยแต่หลังจากนั้นพอสี่รายการผ่านไปได้น้อยมากได้น้อยจนผิดปกติพ่อของน้องชายเนี่ยเขาก็เอาไปโทรทวงว่าทำไมถึงได้แค่ห้าร้อยหลังจากนั้นถึงจะได้เยอะขึ้นเป็น สามพัน สองรายการหลังก็ถึงได้ สามพัน ทีนี้พอพูดถึงโหนกระแสก็เขาก็มีการพิมพ์ถึงโหนกระแสด้วยว่าคุณหนุ่มเจ้าของรายการเขาก็ต้องออกมาชี้แจงนิดนึงด้วยว่าเฮ้ยค่ายเพลงนี้น้องๆเหล่านี้เนี่ยผมไม่ได้ให้ห้าร้อยนะคุณหนุ่มเขาบอกเขาให้มากกว่านี้แน่นอนแต่จากที่คาดการคงราคาเฉียดเฉียดหมื่นหรืออาจจะหมื่นบวกขึ้นไปก็ได้นะยอมรับว่าโหนกระแสเป็นรายการที่ให้เยอะแน่นอนถ้าคุณจำได้ในกรณีของครูปรีชาหวยสามสิบล้าน ครูปรีชาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ออกรายการอะไรเลยนะเก็บตัวเงียบไม่ยอมกลัวจะหลุดปากแต่ถึงขั้นยอมไปรายการโหนกระแสคิดดูแปลว่ามันต้องสุดยอดจริงๆถูกไหมฮะนั่นแหละฮะอันนี้คือส่วนสำคัญที่มั่นใจว่าให้เยอะมองว่าอาจจะหลักหมื่นบวกขึ้นไปก็ได้สรุปก็คือตอนนี้เนี่ยน้องชายเขาก็ออกมาบอกน้องเก้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการอะไรแล้วไอ้เจ็ดสิบ สามสิบก็ช่างมันเถอะจบจบกันไปไม่อยากมีปัญหาอะไรอีกแล้วถ้าไม่ให้ก็ไม่ให้ก็คือจบแล้วก็อีกกรณีก็ชี้แจงก็คือเรื่องของคอนเสิร์ตที่เขาไม่ยอมไปร่วมด้วยเนี่ยเป็นเพราะเขาตัวเขาเองเนี่ยย้ายมากรุงเทพแล้วจะไปทำคอนเสิร์ตพัทลุงมันค่าใช้จ่ายเยอะไม่ค่อยคุ้มก็เลยไม่ได้ไปถ้าเราดูจากการชี้แจงของน้องเก้าเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าพ่อเขามักจะเป็นคนทักท้วงความเป็นธรรมให้เขาคอยทวงเรื่องต่างๆเพราะพ่อเขาอาจจะมีความรู้ในวงการบันเทิงในรายได้ของ เอ็ม วี รายได้ของความบันเทิงอะไรพวกนี้ก็เลยทำให้คุณพ่อจะเป็นคนคอยเรียกความเป็นธรรมเพราะน้องยังเด็กอยู่อาจจะไม่กล้าทักท้วงหรืออาจจะไม่ได้พูดกันตรงๆแบบนั้นทำให้พ่อจะเป็นคนคอยจัดการเรื่องนี้ให้ตรงนี้ก็มองได้ว่าพ่อเขาก็คงไม่ใช่คนที่เห็นแก่เงินนะแต่เป็นคนที่เรียกความเป็นธรรมในเมื่อคุยกันไว้แบบนั้นก็ควรจะได้แบบนั้นอันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามคิดว่ามันควรจะได้แต่ก็สุดท้ายก็ไม่เป็นตามคำพูดและน้องเขาก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนคอยพาไปแต่ละงานนะตั้งแต่เด็กหาตังค์ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยคุณพ่อพาไปทำงานหางานนู้นหางานนี้ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยตนเองได้โด่งดังก็เพราะว่าคุณพ่อช่วยขนาดนี้ซึ่งก็นั่นแหละคุณพ่อก็คงมีความรู้เรื่องวงการบันเทิงนี้คุณพ่อพาไปออกรายการ The Voice Kids น้องก็ได้ชื่อเสียงส่วนหนึ่งมาจาก The Voice เสียงดีมากคุณพ่อพยายามช่วยให้น้องดันให้น้องขึ้นเป็นแบบนี้น้องเขาก็ภูมิใจนะว่าเอออย่ามาว่าพ่อผมพ่อผมดันให้ผมเป็นแบบนี้นะ แล้วก็สังเกตเห็นได้ว่าน้องชายเนี่ยในคลิปเขาก็พยายามพูดถึงความไว้ใจความเชื่อใจกันสำหรับคนใต้ที่เด็กใต้ที่ผมเคยรู้จักเขามักจะชอบพูดถึงความเชื่อใจเพื่อนที่ดีเพื่อนรักอะไรประมาณนั้นเพราะเขาสำคัญเรื่องความเชื่อใจกันมากจะเห็นว่าเขาพูดถึงบ่อยก็อาจจะความตกลงที่ไม่เป็นไปตามตั้งแต่แรกหรืออะไรซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครพูดเท็จแต่ถ้าตามที่ผมวิเคราะห์ผมมองว่าต่างคนก็คงต่างพูดจริงนั่นแหละแต่พูดจริงไม่หมดพูดจริงแค่ส่วนเดียวพูดจริงในฝั่งในสิ่งที่ตนเองถูกอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าฝั่งนั้นก็เหมือนกันโอเคทีนี้หลังจากน้องชายเขาเนี่ยชี้แจงเสร็จแล้วเจนนี่ก็ออกมาโพสต์นะบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดให้แถลงข่าวเลยที่ค่ายเพลงของเขาเองสำนักข่าวเนี่ยมาถ่ายทำมาสัมภาษณ์ได้เลยจะเปิดในวันที่สี่สิงหาคมแต่หลังจากนั้นผ่านไปไม่นานเขาก็ออกมาเลื่อนว่าขอเป็นวันที่สองแล้วกันให้เร็วขึ้นพอเร็วขึ้นเสร็จเนี่ยคืนนี้เองที่ผ่านมาเจนนี่ขอไลฟ์สดฮะขอชี้แจงแบบด่วนๆเพราะว่ากระแสโดนตีเยอะมากนะฮะเจนนี่โดนหนักมากโดนว่าเยอะทำให้เขาเนี่ยพยายามเลื่อนเวลาให้มันเร็วขึ้นแต่ไอการสัมภาษณ์คงเลื่อนเร็วไม่ได้ก็คือพรุ่งนี้ก็กำลังจะถึงแล้วส่วนไอการออกไลฟ์ชี้แจงถ่ายทอดสดชี้แจงเนี่ยเขาเพิ่งทำไปเมื่อตอนสองทุ่มเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมก็คือคืนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเมื่อกี้เขาไลฟ์ถ่ายทอดสดไปประมาณสี่สิบนาทีนะจากนั้นเขาก็ลบไลฟ์นี้ทิ้งฮะก็คือคำชี้แจงของเขาก็ประมาณว่าต่อจากน้องเก้าเนี่ยที่ออกมาไลฟ์ชี้แจงออกมาบอกว่าเออไอ้ห้าร้อยเนี่ยจริงๆมันก็มีมีนะห้าร้อยบาทก็คือเคยให้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้ห้าร้อยทั้งหมดแล้วก็ถ้ารายการไหนเนี่ยได้เยอะเขาก็ให้เยอะรายการไหนให้น้อยก็คงต้องให้น้อยมันจะให้เยอะไม่ได้แล้วก็ให้ตามความเหมาะสม มีรายการหนึ่งเขาบอกว่ารายการนี้เนี่ยให้มา สามพัน ตัวเองก็แบ่งให้น้อง หนึ่งพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้คืออันนี้คือมุมของเจนนี่แต่ในบางช่วงของการไลฟ์เนี่ยเขาก็เหมือนกำกำกึ่งกึ่งนะไอ้ห้าร้อยเนี่ยถามว่ามีไหมไม่มีอ้าวแต่บางทีช่วงแรกก็บอกว่าห้าร้อยมีอันนี้ผมก็ค่อนข้างงงนะว่าทำไมเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาไล่ไล่ต่อว่ามีอะไรแปลกๆบ้างช่วงแรกก็บอกว่าห้าร้อยเคยไหมเคยให้แต่หลังๆก็มาบอกว่าห้าร้อยไม่มีคือก็อันนี้ก็สับสนจริงๆมาค่อยๆไล่กันดูทีนี้ก็ต่อมาเรื่องของเจ็ดสิบ สามสิบเจนนี่ก็บอกว่าเฮ้ยข้อตกลงเนี่ยไม่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกนะก็เลยให้ไม่ได้อันนี้คือน้องก็ยืนยันอีกน้องเก้าก็ยืนยันว่าตัวเองเคยได้นะตนเองเคยคุยกันชัดๆที่ลานลานหนึ่งที่พัทลุงแล้วก็เอกสารที่ชัดกันหลายๆอย่างเนี่ยมาดูว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้องเขาได้แค่ห้าร้อยแล้วน้องไม่สบายใจน้องทักท้วงพี่ได้น้องสามารถมาถามว่าทำไมได้แค่นี้เดี๋ยวพี่จะชี้แจงเองว่าทำไมถึงได้เท่านี้และถ้าน้องอยากรู้อีกว่าทำไมตัวเองได้น้อยน้องสามารถทักท้วงหาเจ้าของรายการถ้าไปออกรายการกอไก่ก็ไปทักหาเจ้าของรายการกอไก่สิว่ารายการกอไก่เขาจ่ายให้เจนี่เท่าไหร่ จะได้รู้ว่าเท่าไหร่กันแน่อะไรประมาณนี้อันนี้ก็อาจจะมองดูเหมือนจะมีเหตุผลอยู่เพราะว่าเออจริงเขาก็สามารถทักท้วงเองได้เพราะรายการไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจนี่เป็นคนละค่ายเพราะฉะนั้นเขาต้องบอกความจริงอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเช่นกันแต่ก็มีบางส่วนแหละเรื่องห้าร้อยว่าได้ไม่ได้ตอนแรกก็บอกว่าได้อะไรเงี้ยก็เหมือนในการพูดความจริงจริงฮะแต่พูดไม่หมดพูดในฝั่งที่ตนเองถูกอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ต้องต้องรอดูตอนแถลงข่าวอีกทีนะแล้วก็ค่อยๆดูแล้วก็เหมือนพยายามจะไม่พูดให้มันตรงไม่พูดตรงๆนะอย่างเช่นเขาสามารถชี้แจงนะว่ารายการนี้ได้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่รายการนี้ได้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่เป็นตัวอย่างก็ยังได้แต่เขาไม่ชี้แจงตรงนั้นไงเขาเหมือนพยายามพูดห้าร้อยได้ก็เคยได้ไม่เคยได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่บอกว่าอะไรคือไม่จำเป็นต้องพูดชื่อรายการพูดชื่อกอไก่ขอไข่ก็ได้หนึ่ง สองก็ได้รายการนี้ให้หมื่นนึงอะไรเงี้ยแต่เขาก็พยายามบอกว่าถ้ารายการไหนให้หมื่นนึงก็ไม่มีทางที่เขาจะให้ห้าร้อยมันกลายเป็นว่าเหมือนไม่บอกว่ามีรายการไหนไหมอันนี้คือคนต้องการคือให้ห้าร้อยจริงไหมแล้วรายการที่ให้ หมื่น มีจริงไหมแล้วตอนที่รายการนี้ให้ หมื่น เนี่ยคุณให้น้องเขาเท่าไหร่ อันนี้คือส่วนสำคัญที่จริงๆต้องชี้แจงแต่รอบนี้เหมือน พูดอะไรที่มันไม่ค่อยเกี่ยวข้องอ่ะหรือพูดอะไรที่มันพยายามเบี่ยงเบี่ยงนิดๆไม่พูดตรงๆอะไรเงี้ยก็ไม่รู้นะเขาอาจจะเก็บเก็บเรื่องตรงๆพูดตรงๆเนี้ยเก็บไว้ตอนที่แถลงข่าวอีกทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็สื่อขอรับไปสัมภาษณ์เขาไม่ให้สัมภาษณ์นะอันนี้ก็แปลกๆเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะยอมให้มาที่ค่ายเพื่อให้ชื่อเสียงค่ายด้วยตรงนี้เขาก็จะไม่ได้ค่ารายการแต่เขาได้ชื่อเสียงไงพอสื่อมาถ่ายที่ค่ายก็จะมีโลโก้ค่ายหรืออะไรแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นวิธีการของวงการบันเทิงแหละอันนี้ก็เข้าใจได้แต่ปัญหาคือยังพูดไม่หมดพูดไม่ตรงเท่าไหร่ไม่ตรงคำถามที่เขาถาม ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงมีรายการไหนให้หมื่นหนึ่งจริงไหมแล้วตอนที่คุณได้หมื่นหนึ่งคุณให้เท่าไหร่แล้วความแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมหลังจากที่เขาไลฟ์ถ่ายทอดสดชี้แจงไปสี่สิบนาทีแล้วเขาลบคลิปทิ้งนะปกติแล้วถ้าคนไลฟ์เสร็จมันก็สามารถคงคลิปไว้ได้นะ Facebook จะถามว่าจะคงคลิปไว้ไหมหรือจะลบซึ่งเขาเลือกที่จะลบนะจริงๆเก็บไว้ได้แต่คือคนดูพร้อมกันเยอะนะคนดูพร้อมกันเนี่ยหกแสนกว่าคนกลายเป็นว่าตรงนี้ผิดปกติว่าทำไมต้องลบถ้าเรามองไปมุมของน้องเก้าเนี่ยเขาไลฟ์เสร็จชี้แจงเสร็จเขาเปิดทิ้งไว้อย่างนั้นเลยให้คนเข้ามาดูได้เรื่อยๆแต่ฝั่งนี้กลับลบเพราะอะไร อันนี้ก็น่าสงสัยตั้งข้อสังเกตได้ว่าอาจจะเพราะกลัวคนอื่นมาจับผิดทีหลังหรือเปล่า กลัวว่าเออเดี๋ยวโดนจับพิรุธหรืออะไรอย่างนั้นทำให้ไม่กล้า หรือมีเอกสารหลักฐานอะไรที่กลัวโดนเห็นหรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่าทำไมเขาก็ไม่กล้าเปิดเขาก็กลายเป็นว่าลบทิ้งตรงนั้นไป อันนี้ก็มันก็มีความผิดปกติหลายอย่างในการไลฟ์ถ่ายทอดสดครั้งนี้ ทีนี้ปัญหาทั้งหมดที่ผมมองเนี่ยก็คือปัญหาการเข้าใจผิดกันและกัน อาจจะมีความเข้าใจผิดบางอย่าง แล้วก็อาจจะมีการไม่พูดกันตรงๆ เพราะไม่พูดกันตรงๆเนี่ยแหละ ความเกรงใจกันและกัน คนที่สมมุติคนที่มาร่วม featuring อย่างเงี้ย ก็ก็เกรงใจเพราะว่าตัวเองเป็นแขกรับเชิญเป็นแขกร่วม อีกคนคือเจ้าของ อีกคนคือคนที่คิดเพลงอะไรประมาณนั้นทำให้มีความเกรงใจ ซึ่งเขาให้เท่าไหร่ก็โอเค อันนี้คือความไม่พูดกันตรงๆ ผมก็เคยเจอปัญหานี้เพราะเกรงใจ คิดว่าเออถ้าเราทำดีเขาก็คงให้เรา เพราะคิดแบบนั้นไงฮะ ควรจะตกลงกันเอง เวลามีอะไรควรจะพูดกันไปตรงๆว่าควรจะได้เท่าไหร่ แล้วฉันได้เท่าไหร่ ไม่ต้องเกรงใจ เพราะเรื่องนี้มันคือการทำมาหากิน มันคือเรื่องของเงิน ถ้าเราลงแรงร่วมทุนร่วมแรงแล้วควรจะได้ บางทีก็ตอนแรกอาจจะได้หมื่นหนึ่งดีใจด้วยซ้ำว่าโอ้ได้ตั้งหมื่นหนึ่งบอกพ่อเออพ่อก็ดีใจ แต่สรุปคือพอเพลงเขาดังไงก็เฮ้ยฉันต้องได้มากกว่านี้อะไรประมาณนั้นอาจจะมีแบบนั้น อันนี้ใครในมุมแบบคนทั่วไปนะ อีกฝั่งในมุมเจ้าของค่ายหรือในมุมของอ่าเป็นเจ้าของเพลง สมมุติคนอื่นนะไม่ไม่เอาเคสนี้นะ เป็นเจ้าของเพลงเสร็จบางทีอาจจะเคยตกลงกันแบบนั้นจริงๆ คือเข้าใจว่าเพลงคงไม่ดัง แต่พอมารู้อีกทีอ้าวโหเพลงดังเป็นพลุแตก รายได้มหาศาลรายได้เข้ามานี่เป็นกอบเป็นกำเป็นล้านเป็นหลายล้าน ก็รู้สึกเสียดายอะเสียดายตังค์ต้องแบ่งให้เขาขนาดนั้นโหต้องเฉือนเนื้อมาตั้ง เป็นล้านเกือบล้าน รู้สึกเสียดายตังค์ก็กลายเป็นว่าเออไม่คิดว่าจะดังขนาดนี้แกว่าต่างคนก็ต่างเป็นแบบนี้แหละเพราะไม่ยอมพูดกันตรงๆ ทีนี้ผมก็มีความคิดนะว่าเออจริงๆเราเวลาจะทำอะไรเราควรพูดกันตรงๆ มีหลักฐานดีที่สุด คือโอเค คุณไม่ร่างสัญญาก็ได้ แต่คุณอัดเสียงได้นี่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้คนที่เออจะมาร่วมงานทำบันเทิงครอบครัวอะไรเงี้ยเหมือนเป็นธุรกิจกึ่งเป็นค่ายครอบครัวเล็กๆอะไรมันอันนี้คือจะมีปัญหาเพราะว่า เงินมันได้ง่ายแล้วเป็นธุรกิจครอบครัว พอมันอะไรก็ชอบยืดหยุ่นไงอะไรที่ยืดหยุ่นไม่ดีนะฮะเหมือนจีนจีนยืดหยุ่นพอมีอะไรก็ยืดหยุ่นได้ มันไม่ดีมันควรจะเป็นกฎอย่างพวกต่างประเทศตะวันตกเนี่ยหรือค่ายเพลงใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ต้องมีแบบร่างเป็นสัญญาชัดเจนมีปัญหาจะได้ไม่ต้องมีปัญหาตามกันมาถูกไหมฮะพอมีหลักฐานเสร็จเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้เนี่ยแหละฮะเป็นตัวสำคัญเพราะที่บอกฮะร่างสัญญาก็ดีบอกตรงๆพูดกันตรงๆว่าให้ร่างสัญญาไม่ก็อัดเสียงไว้อัดเทปไว้เก็บตรงนั้นเลยแล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยเป็นหลักฐานเพราะเสียงมันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนอยู่แล้วนั่นก็เป็นหลักฐานได้ดีมากทีนี้ผมก็มีมุมของเจ้าของเพลงถ้าสมมติเจ้าของเพลงเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ้ยถ้าแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไป แต่ในช่วงแรกถ้าไม่ดังมันก็คุ้มแต่พอมันดังมันไม่คุ้มนะเพราะมันเยอะฉันควรจะได้เยอะกว่านั้นก็แบ่งเป็นขั้นบันไดไปสิถูกไหมฮะอย่างเช่นถ้ายอดวิวเนี่ย อย่างเช่นถ้ารายได้จากเพลงนั้นเนี่ยไม่ถึงล้านก็แบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ ก็คือได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารายได้เกินล้านแต่ไม่ถึงสองล้านก็แบ่ง ยี่สิบ แต่ถ้ารายได้เนี่ยเกินสองล้านขึ้นไปก็แบ่งให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นหรือจะแบ่งเป็นหลักเต็มเป็นหน่วยเต็มของยอดนั้นก็ได้อย่างสมมุติรายได้เนี่ยเกินล้านแต่ไม่ถึงสองล้านก็แบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านก็คือหลักเต็มหนึ่งล้านแรกถูกไหมฮะก็จะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของล้านก็เป็น สามแสน แต่ถ้าสมมุติรายได้สองล้านแต่ไม่เกินสามล้านก็แบ่งให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านเป๊ะจะไม่ไม่ถ้ารายได้สองล้านแปดเลยก็แบ่งให้สองล้านเท่านั้นแต่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านแต่ถ้ารายได้ตั้งแต่สามล้านแต่ไม่ถึงสี่ล้านก็แบ่งให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสามล้านและหลังจากนี้ก็จะแบ่งเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหลักแรกสมมุติห้าล้านแต่ไม่ถึงหกล้านก็แบ่งให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของห้าล้านหลังจากนี้ก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือขั้นบันไดที่ผมมองว่าเออมันก็เป็นธรรมดีนะเพราะบางทีเจ้าของค่ายเขาก็เออถือว่าตัวเองทุ่มทุนมากนะตัวเองมีผลงานเยอะอะไรเงี้ยอันนี้เขาตกลงส่วนหนึ่งที่เผื่อนำไปปรับใช้ได้เผื่อนำไปเป็นขั้นบันไดได้เพราะบางทีเออมันคือยอดเงินที่มหาศาลจริงๆแต่ก็ไม่ควรเอาเปรียบควรจะร่างสัญญากันดีที่สุดนะแต่อันนี้ก็เข้าใจแหละว่าตอนแรกเขาก็คงไม่คิดว่าตัวเองจะทำเป็นค่ายเพลงขนาดนี้ไม่คิดว่ามันจะดังพลุแตกขนาดนี้ถ้าถ้าวันนั้นได้มาแค่ล้านสองล้านวิวก็คงไม่ทำค่ายเพลงคงไม่มีรายได้มหาศาลขนาดนั้นแต่พอตอนนั้นได้แบบนั้นเสร็จปิ๊งไอเดียขึ้นมาเออเริ่มทำเป็นหลักเป็นแหล่งได้เด็กติดตามเยอะเพราะเด็กชอบดูทีนี้ถ้าสมมุติเรามามองภาพรวมเนี่ยเอาจริงๆเพลงแรกเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเนี่ยอันนี้มันเกิดจากการร่วมมือกันถูกไหมฮะอาจจะไม่ใช่ใครสักคนก็ได้อันนี้เราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเพราะใครแต่คืองานหลักๆจริงๆมันตกไปที่เจ้าของค่ายเจ้าของเพลงที่แต่งเพลงอันนี้คือน่าจะเป็นผลงานเขาแหละแต่โอเคมันก็เกิดการร่วมงานกันควรจะช่วยเหลือกันแล้วกันนะไอ้ฝั่งนี้ก็ดังเพราะเอออาจจะอันนี้มาช่วยส่วนหนึ่งช่วยดันส่วนหนึ่งแต่ฝั่ง featuring เนี่ยก็ดังเพราะฝั่งเจ้าของเพลงเขาแต่งเพลงเขาใช้หัวข้อคือหัวข้อมันสำคัญมากนะอย่างที่ผมบอกว่าช่วงแรกผมเคยไปคอมเมนต์เคยไปดูนะผมเข้าไปดูเพราะว่าชื่อมันแปลกดีแหวกแนวดีคือเลิกคุยกับคนทั้งอำเภอเพื่อคนคนเดียวโอ้โหแปลว่าก่อนหน้านี้คนคุยเยอะมากทั้งอำเภอเลยนะอย่างเงี้ยมันเหมือนออกแนวฮ่าๆซึ่งอันนี้ก็คือจุดเด่นของค่ายเขาแหละเขาค่ายเขาพยายามใช้คำที่ดังอยู่แล้วในโซเชียลเอามาปรับใช้เอามาใช้ของเองคืออย่างเช่นค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นอันนี้คือคำนี้เป็นคำที่สังคมไทยเขาใช้กันมานานอยู่แล้วเป็นไม่รู้ใครคิดค้นแหละแต่เขามีมาเขาก็เอานำมาใช้อะมาใช้เป็นชื่อค่ายเพลงเขาเลยอะไรเงี้ยนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่ายเขาดังอันนี้สำคัญมากนะสำหรับผมนะคือชื่อทำให้ผมกดเข้าไปแล้วก็เออมันก็มีชื่อเสียงนะทำให้ตรงนั้นโอเคดนตรีมันก็โอเคนะเข้าไปฟังผมก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าโอเคก็เพิ่งรู้ตัวเองเคยเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนั่นแหละก็ต้องช่วยเหลือกันแล้วกันควรจะคุยกันตรงๆส่วนที่สำคัญอีกส่วนก็คือการพูดกันตรงๆนั่นแหละมีอะไรพูดกันไปเลยอย่ามาเกรงใจหรือมากลัวว่าฉันจะไม่ได้เพราะบางทีผมรู้นะบางทีบางคนเนี่ยกลัวว่าถ้าเกิดไปเรื่องมากแล้วเขาจะไม่จ้างเราเพราะเขาอุตส่าห์จ้างเราอ่ะเขาอุตส่าห์เรียกเราไปร่วมอ่ะเราก็น่าจะต้องรวมอ่ะเราต้องไม่กล้าเถียงเยอะอะไรเงี้ยตอนนั้นจะคิดแบบนั้นแต่พอถึงเวลาเออมันดังแล้วอ่ะเราก็มองว่าในเมื่อมันสำเร็จแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนั้นเราควรจะคุ้มสิเราควรจะได้สิอะไรเงี้ยเพราะงานมันเสร็จแล้วไงอะไรอย่างนั้นอ่ะผมว่าจริงๆแล้วเอาไปเลยอึดอัดตั้งแต่แรกแต่สบายใจทีหลังสบายใจระยะยาวอันนี้ดีที่สุดทั้งสองฝั่งไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวคือฝั่งนึงอาจจะไม่กล้าแต่อีกฝั่งนึงควรจะเป็นอย่างนั้นพูดกันตรงๆแล้วก็เอออัดเสียงไว้มีหลักฐานไว้ดีที่สุดตอนนี้กลายเป็นว่ากระแสเนี่ยตีกลับไปที่คุณเจนนี่หนักมากฮะเจ้าของค่ายเพลงหนักมาก ผู้คนมองว่าเออเอาเปรียบกันเกินไปแล้วยังมีดราม่าอีกหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกันนะซึ่งผมก็ไม่ได้พูดในคลิปนี้นะอันนั้นก็ว่ากันไปลองไปสืบดูฮะมีปัญหาดราม่าเรื่องให้เด็กในค่ายทุกคนต้องตัดผมสั้นไม่ให้เด็กในค่ายใช้โทรศัพท์อันนี้ก็เป็นดราม่าที่เขาพูดกันนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงยังไงแล้วก็ยังมีกรณีที่ไปออกรายการอีกน้องสาวตัวเองไม่ได้พูดพาดพิงแต่พี่สาวตัวเองเนี่ยคุณเจนนี่เป็นคนพูดแต่ดันใส่ร้ายให้น้องเพราะมันมีรายการหนึ่งที่ไปออกกิ๊กตู่มั้งฮะจำได้อันนั้นก็คือเป็นรายการที่พยายามจะเป็นเงาเสียงอะไรเงี้ยซึ่งเขาไปไปไปพูดเหมือนคำพูดที่ไม่ค่อยดีกับเงาเสียงที่เขามาล้อไงซึ่งเงาเสียงก็เหมือนต่อว่ากับก็มีดราม่าเล็กๆแหละกลายเป็นว่าหลังจากนั้นพอเป็นดราม่าเสร็จพี่สาวมาให้สัมภาษณ์ว่าน้องสาวพูดแบบนั้นทั้งที่พี่สาวเป็นคนพูดอะไรเงี้ยแกว่าตอนโอ้โหตอนนี้คนโจมตีทางค่ายเพลงเขาคุณเจนนี่หนักมากจนลามไปถึง เอ็ม วี นั้น เอ็ม วี ที่โด่งดังนั้นตอนนี้คน dislike เยอะมากฮะ dislike หลายแสนเลยนะเข้าไป dislike กันเยอะเพราะว่าทุกคนไม่พอใจแล้วก็มองว่าคุณเนี่ยดังทุกวันนี้ส่วนหนึ่งเพราะน้องชายนะเพราะเด็กชายน้องเก้าเนี่ยแหละ ประมาณนี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตให้มีอะไรให้วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมถึงความคิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาว่ากันวันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ